เฉลิมพระชนมพรรษามหาฤกษ์ บายศรีเบิกพระนามาศักดานุสรณ์ สมเด็จพระมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ถวายใจจงรักภักดีบดินทร์ พระทรงศักดิ์จักรินทร์ปิ่นไอศร พระพรชัยมงคลอำพลพิบูล จรัสจรูญธำรงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางชุลีกรทองด้วง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ และลูกจ้าง ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง